ยิ่งเราเรียนรู้ระบบหลักการทำงานของชิ้นส่วนของเครื่องยนต์ให้ละเอียดเท่าไหร่ยิ่งรู้สึกว่าถ้ามันมีปัญหานี่คือต้องรีบเปลี่ยนเลยนะทุกคน ถ้าเราไม่เปลี่ยนอาจจะส่งผลเสียให้กับปั๊มทำไมผมถึงพูดแบบนั้น ให้ทุกคนมาพิสูจน์ร่วมกันหน้าที่การทำงานของมันเนี่ยไม่ใช่เฉพาะไล่ลมอย่างเดียวนะทุกคน เราไม่เปลี่ยนเนี่ย อาจจะส่งผลเสียให้กับปั๊ม นะครับหลายคนบอกว่าอยากซ่อมได้ไหม ซ่อมได้ครับ ตัวนี้นะทุกคน ตัวนี้ถ้าเราถอดออกมาแบบนี้นะครับ หมุนน็อตตัวนี้ออกมาเบอร์สิบสี่เนี่ย ข้างในตัวนี้มันจะเป็นลูกยางโอลิงนะครับ เห็นไหม ไอ้วาล์วตัวนี้เนี่ยครับ มันจะเป็นตัว เปิดไล่ลมของน้ำมันโซล่า ตัวปลายแหลมๆเนี่ยนะครับ เวลาเราหมุนสุด มันจะไปปิดนะครับ มันจะมีบ่าข้างในนะคนดูบ่ามัน เห็นไหม อาจจะดูไม่ชัดเนาะมันอยู่ในรูนะครับ เวลาเราหมุนเนี่ยนะครับ มันจะไปปิด ไม่ให้น้ำมันมันดันออกมา ทางรูนี้นะครับ เวลาเราหมุนปิดปุ๊บนะครับ น้ำมันมันจะไม่สามารถมารูนี้ได้ แต่ถ้าเราเปิดตอนไหน เราเปิดได้ลมนะครับ เราก็หมุนทวนเข็มใช่ไหมครับ อ่า น้ำมันที่มันส่งมาจากปั๊มตัวนี้นะครับ ปั๊ม เอ ซี นี่นะครับ น้ำมันที่มันส่งมาจากท่อตัวนี้เนี่ยนะครับ นี่ ถ้ามันมีอากาศใช่ไหมครับ มันก็จะจะวนออกมาออกตรงรูนี้ไหลกลับถังนะครับ มันจะเป็นลักษณะนี้นะครับทุกคน เนี่ย มันก็จะไหลไปทางหัวฉีด ทีนี้ปัญหามันมีอยู่ว่า เมื่อลูกยางโอริงมันชำรุดเสียหาย มันจะทำให้น้ำมันรั่วออกตรงแกนตรงนี้นะครับ มันจะรั่วออกมา รั่วออกมาอย่างเดียวไม่พอนะครับ มันอาจจะทำให้ฝุ่นเข้าไป ในระบบน้ำมันเรา แล้วฝุ่นเนี่ยก็ส่งไปหาปั๊มเชื้อเพลิง เข้าเข้าไปในปั๊ม อันนี้ทำให้ปั๊มพังได้นะทุกคน เออ ถ้ามันรั่ว มันซึม ให้รีบเปลี่ยนนะครับ ถ้าเราปล่อยไว้ อาจจะทำให้ปั๊มเราเสียหายได้ เราปล่อยให้มันรั่ว แล้วไม่ทำการเปลี่ยนแก้ไข ทุกคนเห็นดำๆไหม เห็นไหมครับดำๆเห็นไหมโยม
ไม่ชัดครับ
แต่แต่กล่องนี้ ทุกคนเห็นคราบเขม่าตัวนี้ไหม ตรงปลายเหล็กผมนี่ โอ้ผมไม่อยากจะเชื่อเลยนะครับว่า มันเป็นเขม่าแบบนี้เหมือนอยู่ในหัวฉีดเลยนะทุกคน เนี่ย ถ้าเข้าไปในปั๊มปั๊มหัวฉีดมีปัญหาแน่นอนนะครับแล้วอีกกรณีหนึ่งนะครับที่ทำให้มันรั่วได้ก็คือ อ่าเวลาเราใช้งานนะครับเวลาเราใช้งานเนี่ย โดยปกติวาล์วไล่ลมตัวนี้มันจะถูกปิดนะครับอ่าทุกคนมาดูตรงนี้เวลาไล่ลมเสร็จนะให้เราปิดให้สนิทนะทุกคน ถ้าเราปิดไม่สนิทแรงดันที่ปั๊ม เอ ซี เนี่ยมันส่งน้ำมันมาที่ท่อแล้วแรงดันมันอาจจะดันออกมาทางชิ้นส่วนตัวนี้นะครับมันทำให้พวกลูกยางแล้วก็ไอตัวนี้ของเรามันสึกหรอเร็วนะทุกคนงั้นผมแนะนำนะ หลังจากที่เราไล่ลมเสร็จให้เราปิดให้สนิทนะครับปิดสนิทก็คือหมุนขวาจนสุดนั่นเลยทุกคนจะช่วยยืดอายุการใช้งานตัวนี้ได้อีกถ้ามันรั่วซึมรีบเปลี่ยน ตัวนี้แค่สองร้อยบาทเองแต่ถ้าใครไม่มีเงิน ให้เราเปลี่ยนแค่ลูกยางตัวด้านในเนี่ยนะครับนี่ลูกยางมันชำรุดนะมันแข็งเออมันแข็ง เนี่ยขาดเลยนะตัวเนี่ย ตัวลูกยางนี้มันชำรุดทุกคนเห็นไหม เนี่ยเหลี่ยมมันหายเลยเนี่ย ให้เปลี่ยนตัวนี้แล้วก็ขันให้แน่นแล้วก็ลองไปใช้งานดูนะครับมันตัวเท่าไหร่หาซื้อยากมากน้อยขนาดไหนกว่าจะหาได้ผมใช้เวลาหาเทียบซื้อนานเหมือนกันนะทุกคนใครหาซื้อไม่ได้ก็บอกผมผมจะหาให้นะครับถ้าไม่อยากพลาดคลิปดีๆแบบนี้กดแชร์กดติดตามไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ